สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เตรียมรับแรงกระแทก คนสี่ราศีนี้ ไหว้ราหู เสริมดวงปัง คลิปนี้นะคะ มีถึง 4 ราศีด้วยกันค่ะ ที่ในวันที่พระราหูย้ายในวันที่ 17 ตุลาคมนี้ แนะนำว่าต้องไหว้นะคะ เพื่อเป็นการลดแรงกระแทกและขอพรเสริมโชคลาภกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ ในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 นี้นะคะ พระราหูมีการโยกย้ายราศีค่ะ โดยมีถึง 4 ราศีด้วยกันนะคะ ที่พระราหูย้ายครั้งนี้ แนะนำว่าให้ไปไหว้ขอพรจากเทพราหูอย่างมากๆ จะเป็นการช่วยลดความแรงลงได้ค่ะ และยังแนะนำว่าให้ขอพรเสริมเรื่องการงานและการเงิน ขอให้มีโชคลาภได้ด้วยนะคะ ราศีแรกเลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกัน ราศีที่2คือท่านที่เกิดในราศีพิจิก ราศีที่3คือท่านที่เกิดในราศีกุม และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ โดยคนทั้ง4ราศีนี้ค่ะ เป็น4ราศีที่จะได้รับผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวราหูมากที่สุดในรอบนี้นะคะ ซึ่งจะส่งผลต่ออารมณ์จิตใจและปัญหาต่างๆที่เข้ามากระทบกับชีวิต มีทางด้านลบมากกว่าค่ะ จะมีเพียงราศีเดียวคือชาวราศีกุมเท่านั้นนะคะ ที่มีผลทางด้านบวกมากกว่าด้านลบ การไปไหว้ขอพรจากเทพราหู จะช่วยทำให้ลดผลกระทบในเรื่องแย่ และคนทั้ง4ราศีนี้ยังสามารถอธิษฐานขอพรในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน และโชคลาภได้ด้วยนะคะ ในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 สามารถไหว้พระราหูได้ตามสถานที่จัดงานทั่วกรุงเทพ หรือว่าใครใกล้ที่ไหนก็สามารถไปที่นั่นได้เลยตามสะดวกนะคะ ถึงอย่างนั้นก็ตามค่ะ ราศีที่ไม่ได้กล่าวถึงในคลิปนี้ก็สามารถทำกิจกรรมไหว้พระราหูได้ และเปลี่ยนชีวิตส่วนตัว หาเวลาพักผ่อน ให้พักในเรื่องของการงาน หรือว่าทำกิจวัตรที่ตรงกันข้ามกันบ้าง ไปให้หมดก็จะดีเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนสี่ราศีที่เตรียมตัวรับแรงกระแทกในรอบราหูย้ายครั้งนี้ค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ